พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่อง การทำให้เกิดเพลิงไหม้ทรัพย์สินของตนก็มีความผิด หากเพลิงไหม้นั้นน่าจะเป็นอันตรายแก่บุคคลอื่น หรือทรัพย์ของผู้อื่นครับ หลักในเรื่องนี้นะครับก็คือผู้ใดกระทำให้เกิดเพลิงไหม้แก่วัตถุใดๆ แม้เป็นของตนเองจนน่าจะเป็นอันตรายแก่บุคคลอื่น หรือทรัพย์ของผู้อื่น ต้องระวังโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 220 ครับ และถ้าการกระทำให้เกิดเพลิงไหม้แก่วัตถุใดๆ แม้เป็นของตนเองจนน่าจะเป็นอันตรายแก่บุคคลอื่น หรือทรัพย์ของผู้อื่น เป็นเหตุให้เกิดเพลิงไหม้แก่ทรัพย์ตามที่ระบุไว้ในมาตรา 218 ทรัพย์ตามมาตรา 218 ก็คือ 1. โรงเรือน เรือ หรือแพที่คนอยู่อาศัย 2. โรงเรือน เรือ หรือแพอันเป็นที่เก็บหรือที่ทำสินค้า 3. โรงมหรสพหรือที่ประชุม 4. โรงเรือนอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน เป็นสาธารณสถาน หรือเป็นที่สำหรับประกอบพิธีกรรมตามศาสนา 5. สถานีรถไฟ ท่าอากาศยาน หรือที่จอดรถหรือเรือสาธารณะ 6. เรือกลไฟ หรือเรือยนต์อันมีระวางตั้งแต่ 5 ตันขึ้นไป อากาศยานหรือรถไฟที่ใช้ในการขนส่งสาธารณะ ผู้กระทำต้องระวังโทษตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 218 ก็คือต้องระวังโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 20 ปีครับ ในเรื่องนี้นะครับ มีหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 220 ครับ มาตรา 220 วรรค 1 บัญญัติไว้ว่า ผู้ใดกระทำให้เกิดเพลิงไหม้แก่วัตถุใดๆ แม้เป็นของตนเองจนน่าจะเป็นอันตรายแก่บุคคลอื่น หรือทรัพย์ของผู้อื่น ต้องระวังโทษ จำคุกไม่เกิน 7 ปี และปรับไม่เกิน 140,000 บาท มาตรา 220 วรรค 2 นะครับ บัญญัติไว้ว่า ถ้าการกระทำความผิดดังกล่าวในวรรคแรก เป็นเหตุให้เกิดเพลิงไหม้แก่ทรัพย์ตามที่ระบุไว้ในมาตรา 218 ผู้กระทำต้องระวังโทษ ดังที่บัญญัติไว้ในมาตรา 218 ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ